ถ้าเวลาคือหัวใจในการสร้างผลงาน ถ้าประสบการณ์คือบททดสอบความเป็นมืออาชีพ และหากความเชี่ยวชาญคือบทพิสูจน์ความสำเร็จ หนึ่งทศวรรษบนถนนสายวิศวกรรมของ PAS409 Engineering คือความภาคภูมิใจที่เราได้อยู่เบื้องหลัง และยืนเคียงข้างความสำเร็จของลูกค้าคนสำคัญ เช่นคุณ 10 ปีที่เราสร้างมาตรฐานแห่งการเติบโตจากมิตรภาพที่เหนียวแน่น 10 ปีที่เรามุ่งมั่นให้บริการด้วยความรับผิดชอบ 10 ปีที่เราได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ เพราะความสำเร็จของท่านคือพันธสัญญาของเรา เพราะนี่คืออีกก้าวหนึ่งของการเติบโตของบริษัทและทีมงานทุกคน เพราะนี่คือก้าวที่มั่นคงที่เราพร้อมจะเดินเคียงข้างความสำเร็จของคุณ เพราะนี่คือ PAS409 Engineering